สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มื้อนี้มาพบกับผมเซลตั้มคูโบต้าบันดุงคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเซลตั้มสิพามาเบิงรถรุ่นยอดฮิตนะครับ ที่เฮาสามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายหน้างานนะครับ ตัวนี้นี่เป็นรถรุ่นกลางๆนะครับ แฮงกลางๆนะครับ ราคา ถือว่าบ่สูงนะครับผม ตัวนี้ก็คือ50แรงนะครับ มือสองนะครับ พร้อมใบดัน พร้อมผานนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับรถปี65นะครับ ชั่วโมงทำงาน 2,000 คันนี้ยังถือว่าใช้งานบ่หลายนะครับพี่น้อง ยางหน้านะครับ ยางหลังนะครับ เป็นยางเดิมนะครับ ยังดีอยู่นะครับ ดอกยางยังเต็มๆอยู่นะครับ เครื่องก็ยังแน่นอยู่นะครับผม ช่วงคลัตช์นะครับ แล้วก็ซีลเพลาหลังทั้งสองฝั่งนะครับ ยังบ่เคยแกะบ่เคยซ่อมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 575,000นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 80,000 บาทผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกะ ติดต่อเซลล์ตั้มได้ทางเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนะครับผมสำหรับมื้อนี้เซลล์ตั้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ